เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันใต้ถือตักหมอนี่
<laughs> จะบอกให้รู้นะ ในโคลนตมที่สกปรกหากมีดอกบัวเกิดขึ้นได้เราก็ควรจะเด็ดแต่ดอกที่สะอาดเท่านั้นไม่ควรจะเด็ดถึงก้านบัวที่จมปลักอยู่ในโคลนนั่นหรอก
ไม่นึกว่าพี่ใหญ่ของเราจะรู้แจ้งเห็นจริงถึงเพียงนี้นะ คราวก่อนก็พูดเรื่องบัวแล้งน้ำว่าเปรียบเหมือนคนเห็นแก่ได้ คำคมจริงๆ
บุญธรรมกำหนุนก่อให้เกิดสรรพสิ่ง ดินโคลนสามารถเกิดดอกบัวก็เป็นนิมิตอันดี
อะไรนะ ดินโคลนก็มีดีด้วยเหรอ
ตามที่ไต้ซือพูด แสดงว่าทุกอย่างก็เอาแน่ไม่ได้นะสิของเสียกลับถูกมองว่าดี แบบนี้มันหมายความว่ายังไง
ไม่มีดีไม่มีเสีย อยู่ที่ผลต่างหาก
มีเหตุผลเหมือนกันนะเนี่ย
ใครบอกให้แส่
อืม เจ้ากำลังทำมือเป็นกำปั้น หรือกำปั้นทำเป็นมือน่ะ
เออจริงสิมันยังไงกันแน่
กำปั้นกำปั้นมือ
เหตุผลนี้เท่ากับว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไข่เกิดก่อน
ไม่มีไก่แล้วไข่จะเกิดได้ยังไง
ไม่มีไข่แล้วไก่เกิดได้
ไก่เกิดก่อน
ไม่มีก่อนหลังเกิดพร้อมกันทั้งคู่อยู่ที่ธรรมชาติให้มาแล้วอ๋อเข้าใจอีกแล้ว
เข้าใจเหรอเข้าใจอะไรล่ะฮะ
ความหมายของไต้ซือก็คือปล่อยทุกอย่างให้ไปตามดวงอย่าห่วงชีวิตแล้วแต่พรหมลิขิตชีวิตไปตามดวงผู้ถือศีลแล้วแต่แสงธรรมส่องใจ
พูดไปพูดมาข้ายิ่งงงหนักไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นน่ะ
เพราะฉะนั้นจงไปหาคนที่สามารถทำให้เจ้าเข้าใจได้
<laughs> ไม่บอกก็รู้คนคนนั้นคงจะเป็นท่านละสิ
ไม่ใช่อาตมาเป็นตัวเจ้าเอง
ไอ้ซือท่านถือว่าตัวเองบรรลุ งั้นข้าขอถามหน่อยคนเราตายแล้วจะไปไหน
อาตมาไม่รู้
<laughs> ท่านเองก็มีเรื่องไม่รู้ด้วยงั้นเหรอ
<laughs> เพราะว่าอาตมายังไม่ตาย
คือ
ย้อนเจ็บ
อืม อืม